พี่น้องครับ หลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนนี่นะครับ ครับ อากาศดีหลายครับยามเช้า โอ้ อันนี้ทางเข้าสวนนะครับ อากาศดีอากาศดี เข้ามาบ่ไกลนะครับ นิดเดียวนิดเดียว อากาศเย็นสบายครับวันนี้นะครับ ครับพี่น้อง อากาศเย็นสบาย ชุ่มฉ่ำเขียวขจี หลังจากฝนตกนะครับ เลาะเบิงไร่นาเลาะเบิงสวน ครับ โอ้ โอ้ เย็นสบายอีหลีพี่น้อง ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ อืม ฝนตกนะครับนี่ อันนี้สวนผมนะครับ แม่นหมดแล้วครับนี่ ฝนตกเมื่อคืนนี่โอ้ วันนี้สงสัยสิได้กินต้มอึ่งครับพี่น้อง นี่บรรยากาศดีดี เย็นสบายนะครับ พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศ ทางนี้ก็มีครับพี่น้อง สวยงามสวยงาม บรรยากาศตอนเช้าๆ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง อากาศดีหลายครับ พี่น้องได้เบิ่งชมนะครับ โอ้ แล้วก็สิปลูกมันล่ะพี่น้องบัดนี้ ปลูกตากับยายเลาเฮ็ดหยัง โอ้ ครับผมขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องอะ เดี๋ยวสิไปพาไปเบิ่งยายเลาเฮ็ดหยังกิน อากาศดีครับพี่น้อง ฝนตกครับ โอ้ อากาศดี อากาศดี โอ้ หมากแงวครับพี่น้อง อันนี้มะแงวนะครับ พี่น้องเคยเห็นหมากแงวบ่นี่ หลายต้นนะครับหมากแงว เออ ไปไสน้อบัดนี้
ครับทัวร์ก่อน
ไปไสเกาะ
ทัวร์ค่ะทัวร์ทัวร์
โอ้ ถั่วถั่ว
ทัวร์ค่ะทัวร์ทัวร์
สัว ถั่วสดๆจากสวนนะครับ
ทัวร์สดๆ
ป๊าด
ทัวร์ มันเสียได้แปดมัด
จักบาทนี่
แปดสิบบาท
แปดสิบบาทวะคือบ่เอาพอร้อย อ้าวแล้วสิไปขายหมักถั่วแล้วพี่น้อง
เหนียวเครื่อง
พู้น
เหนียวเครื่องเหนียวเครื่อง
ครูถีบเลา เอ้ย เอา ลองดู ไปแล้วครับ ฮ่าฮ่า รถประจำกายแล้วพี่น้อง พู้นไปแล้วพู้น ขายหมักถั่วแล้ววะ ไปเก็บมาแต่เช้า อ้าวขอบคุณพี่น้องนะครับ แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ กับอากาศเช้าๆนะครับ ฝนตก อู้ อากาศดีหลาย
ตกอยู่บ่
แห้งคัก
ได้ตกไหม
ตกตก ตกแห้งครับพี่น้อง โอ้โห
ต้องใส่ไปครับน้ำน้ำที่หลังหน่อยเนี่ยบุกมันจะตั้งเนี่ยฮอดเทียงหน้า เออเป็นชั่วโมง
กระท่อมน้อยเราก็อยู่นี่ครับ อันนี้ก็คือมะม่วง บ้านผมสิเอิ้นมะม่วงข้อยเสียกครับ แต่ว่าอันทางภาคกลางเพิ่นมะม่วงหิมพานต์
มะม่วงหีหมาพานหีมาพานมาโทหีมาบ่
ของเรา <laughs> ของเรามะม่วงโคยเสียกครับ ควันทวนๆอิหยังน้อมื้อนี้
แก่เรื่อยๆ
ควันทวนๆมีหยังน้อมื้อนี้ สวัสดีครับคุณเฮ็ดหยังมื้อนี้เฮ็ดหยังนี่
ต้มอึ่ง
ฮะ
ต้มอึ่ง
ต้มอึ่ง
อืม
อืมอันนี้ พี่น้องครับ ต้มอึ่งครับพี่น้อง พี่น้องเคยกินบ่ นี่ อืม เมื่อคืนนี่ฝนตกแรงนะครับ ก็เลยได้เมนู อันนี้สุกแล้วแม่นบ่นี่
ถูกแล้ว
ต้มอึ่งครับพี่น้อง อืม ครับ ดู ของแซ่บอีสานบ้านเราครับ
ว่า ชั่วแล้วแสบ
ตำบักพริกครับ
โอ้ยเอามากเอาสิมากเอาตกว่ะ
ผู้ลางคนว่า อั่น ครัวยายเซียนเลาเป็นระเบียบเรียบร้อย
สิสัวว่าอันไอ้จิ๋ว
บ่แล้วทำแจ่วต้มกินนะต้มนี่
บอก เอาอึ่งที่ไปตกแล้ววะเมียพวกเอ้ย ออกก็จับเอาใส่
ตำแจ่วครับ
มาพอยังติ้วผัดโตมามันไปวัดไปวัดกินบ่อึ่งกินเลย
<laughs>
ได้ให้ไปวัดอีกน้ำอีก
เดี๋ยวหาโต๊ะบ่
เหลือแต่โตแล้ววะนี่
เดี๋ยวหา
โอ้เจ้าก็กินไปกันเอามาหลายคนนั่นอยู่หรอกตัว
อืม
เอาอีกสักครู่ เรามากินกันครับ ต้มอึ่ง
ต้มอึ่ง
กินกาแฟบ่น่ะ
โอ้ยอยู่อันนั้นเขาอันนั้นตัว แถวอันแต่ว่าคนที่ตะโคอีสานเหรอวะ
อืม
เขาเฮ็ดปลาแดก เนาะ เขาตาเป็นปลาแดกขาย
เราบ่ได้ย่างมาทางพี้เบิ่งจักเทื่อพี่น้อง
เออ
เราย่างไปแต่ทางป่ายาง
ออกรายการนั่นน่ะอยู่ อยู่แถวโคกเนี้ย
อันนี้กอหน่อไม้นะครับ หน้าฝนนี่หน่อไม้เต็มนะครับผม
ไปจีนกัน
หน้าฝนนี่หน่อไม้เต็มสวนนะครับ
เขาโหจับกินดิ
บ่ได้ย่างมาทางนี้จักเทื่อ ร่มรื่นครับ ร่มรื่นครับหน่อไม้ เราย่างไปแต่ทางพู้นเนาะ อันนี้อีกทางหนึ่งที่ลงมานานะครับ พู้นครับกอหน่อไม้หลายหลาย อันนี้เตาถ่านพ่อใหญ่ เลาสิเผาถ่านครับ อันเตาถ่าน อันนี้คอกไก่ครับ คอกไก่ อันนี้กอหน่อไม้ อู้ ร่มรื่น เดี๋ยว เอ่อ ตกมาอีกสองสามเทื่อนี่หน่อไม้ออกเต็ม พู้ บักม่วงครับ โอ้ บรรยากาศดีครับพี่น้อง พู้น นี่ครับ ทุ่งไร่ทุ่งนาอีสานบ้านเราเต็มปอด สูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอด สูดให้เต็มปอดไปเลย พู้น มาแต่เช้าแท้ ฮะ เก็บม่วงบ่ โอ้ ฝนตก เบิ่งแหน่พี่น้อง บักม่วงก็เต็มพู้นยายเลาบ่ได้เก็บ อากาศดีสุดนะครับ แม่น อากาศเย็นหลาย เดี๋ยวสิให้มาเบิ่งสระ สระอันเก่านะครับ ผมว่าสิสูบปลาเร็วเร็วนี้นะครับ ให้เรือนแล้วก่อนแล้วสิสูบปลา สระนี้ มีปลาหลายนะครับ นี่ มาสิสูบสระนี่ อันนี้สระอันแรกนะครับ นี่ว่าสิสูบสระนี่ครับพี่น้อง อู้มีดอกบัวพร้อม สระนี่ที่มีปลาหลายนะครับ นี่ เดี๋ยวเราเจอกัน โอ้ดอกบัวเนาะ โอ้หวังบัวบาน อากาศดีครับพี่น้อง เอาเบิ่งบรรยากาศน้ำกัน ฝนตกไหม โอ้ยบ่มีป่าบ่นี่ น้ำคือบกหมดละ เขาบ่เคยมาทางนี้จักเทื่อนะครับบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ครับ โอ้หมกม่วงหลาย พูนครับพี่น้อง อู้นอันนั้นเถียงหน่อย อันนั้นเถียงน้อยอันนั้นเถียงน้อยพูนอ้าวขอบคุณทุกกำลังใจครับ ที่ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศดีๆนำกันนะครับช่วงตอนเช้าเช้า บรรยากาศสวยงามมาก สวยงามมากสวยงามมากนะครับ คุณพี่น้อง ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะครับ ชุ่มฉ่ำไปตามๆกัน บรรยากาศแบบบ้านๆตอนเช้าๆ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ละนอโอ้ละนอโอ้ละนอโอ้โอ้ ละนอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบหอบบรรเทา ผักเมฆผักกระเดาผักกระโดนและผักอีนธรรมชาติเมื่อบ่ไปนี่ ฝน ฝนตกมามีของกิน โอ้หันละมันแสบ สู่อีสาน ขอบคุณทุกแรงใจทุกแรงใจทุกแรงใจ มอบให้กับช่องกานต์ชัย กานต์ชัย ลำเพลิน Official เออเออเออโอ้โอ้ หน่อไม้นี่นะ เดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็ออก ผู้ทอดกินพี่น้องประมาณ ยี่สิบกว่ากอพุ่นหน่อไม้ก็ได้ มวนเอ้ยมวนเสียงกบ ร้องอบอบ มันเทา ผักเมฆผักกระเดา ผักกะโลนและผักอีละ อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ธรรมชาติท้องนา หามีของกิน พ้อกันคลิปหน้า เด้อพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับ สวัสดีพ้อกันคลิปหน้าเด้อ